อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับได้เปิดการท่องเที่ยวและพักค้างแรมบนยอดภูกระดึงก็คือวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 พฤษภาคมของทุกปี โดยจะเปิดให้ขึ้นเขาเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เส้นทางที่เปิดให้นักท่องเที่ยวใช้เส้นทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเส้นทางที่เปิดให้นะครับก็คือเส้นทางขึ้นเขาเส้นทางหลังแป นะครับโซนศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางหรือยอดเขานะครับเส้นทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับ ผานกแอ่นนะครับเปิด1รอบต่อวันเท่านั้นและเส้นทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาวังกวางยอดเขาถึงอ่างเก็บน้ำไพรัตน์ทานชัย เส้นทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางยอดเขาถึงลานองค์พระพุทธเมตตา เส้นทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางยอดเขาถึงลาน ถึงน้ำตกใหญ่นะครับเปิด1รอบต่อวันแล้วก็เส้นทางเลียบหน้าผาผาเมษาผาหมากดูกผาจำศีลผานาน้อยผาเหยียบเมฆผาแดงผาลมสัก นะครับระบบรักษาความปลอดภัยครับก็มีจุดท่องเที่ยวผานกแอ่นมีเจ้าหน้าที่บินโดรนและออกลาดตระเวนเส้นทางก่อนนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่จุดท่องเที่ยวโดยมีเจ้าหน้าที่นำทางตลอดเส้นทางสามารถเข้าชมได้1รอบต่อวันเวลา 5 นาฬิกาอยู่ในจุดท่องเที่ยวได้ถึง 7 นาฬิกานะครับจุดท่องเที่ยวน้ำตกถ้ำใหญ่ มีเจ้าที่บินโดรนและออกลาดตระเวนเส้นทางก่อนนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่จุดท่องเที่ยวโดยมีเจ้าที่นำทางตลอดเส้นทางสามารถเข้าชมได้1รอบต่อวันเวลา 10 นาฬิกาอยู่จุดท่องเที่ยวได้ถึงเวลา 12 นาฬิกานะครับและจุดท่องเที่ยวอื่นๆเช่นอ่างเก็บน้ำไพรัตน์ทานชัย ลานองค์พระพุทธเมตตาเส้นทางเรียบหน้าผาผาเมษาผาหมากดูกผาจำศีลผานาน้อยผาเหยียบเมฆผาแดงและผาหล่มสัก นะครับ ผาหล่มสักเนี่ยอยู่ได้ไม่เกินเวลา 16 นาฬิกา สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้เองโดยมีเจ้าหน้าที่คอยลาดตระเวนเส้นทาง และมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับก็ขอให้นักท่องเที่ยวนั้น ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อุทยานแห่งชาติภูกระดึง นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 042 810 833 และ 042 810 834 นะครับ เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายสำหรับด่านซ้ายสบายดีที่สวทด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับค้นหาสวทด่านซ้ายใน Google YouTube และ Spotify ได้เลย